หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ วันขึ้นปีใหม่ปี 2567 นะครับ นี่ญาติโยมมาทำบุญใส่บาตรที่วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ นี่เด้อ พระเดชพระคุณหลวงตาเดินนำหน้า ขอให้โชคลาภร่ำรวย ร่ำรวย สุขภาพแข็งแรง แข็งแรง ทุกท่านทุกคนเด้อ โยมที่มาทำบุญใส่บาตรวันนี้เด้อ ขอให้สุขภาพแข็งแรง แข็งแรง เงินไหลนองทองไหลมา ร่ำรวย ร่ำรวยทุกคนทุกคนเด้อ สาธุนะครับ นี่โยมมาแต่เช้าๆ นะครับ มาทำบุญใส่บาตร ขอให้ร่ำรวย ร่ำรวยนะครับ เด้อ พระเดชพระคุณหลวงตาจะขึ้นไปบนหอแก้วนะครับ ขออนุญาตตามขึ้นไปถ่ายภาพด้านบนนะครับ ได้ทิดยันยงตุ้มทองนะครับ เป็นผู้คอยพยุงพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ
เป็นต้นมานะครับ เพราะฉะนั้นนิมนต์ได้ตั้งแถวภายในห้องกรรมฐานวรเจติยมหาวิหารเวลานี้เลยนะครับ เพราะตอนนี้พระคุณหลวงตาได้มารอแล้วนะครับ อนุโมทนา
หอแก้วนะครับ พระเดชพระคุณหลวงตาได้สร้างพระพุทธรูปนี่นะครับ นี่ สีขาวนะครับ สีเงินสีขาวนะครับ เพื่อบูชาคุณของหลวงปู่ขาวอนาลโยนะครับ เหมือนธรรมจักรนะครับ ซุ้มประตูสีขาวสีเงินนะครับ เป็นสีของหลวงปู่ขาวอนาลโยนะครับ บูชาคุณที่หลวงปู่ขาวนะครับ เป็นถิ่นฐานบ้านเกิดของท่านอยู่ที่นี่นะครับ และก็นะครับ เคยย้อนกลับมาจำพรรษาที่วัดบ้านเก่าบ่อ 1 พรรษานะครับ ที่อุโบสถการเปรียญนะครับ เก่านะครับ
คนนี้บอกลูกสาว โอ้ มีของขวัญปีใหม่ให้พร้อมเพิ่น ก็ดีแท้ไหม แม่เตี้ย โอ้ เอา ไปค้าขายหงายมือไปให้ร่ำรวย ร่ำรวยเด้อ เอา อยู่ดีมีแฮง แม่นิยม บุญดกพร้อมครอบครัว ทำบุญทุกๆ อย่างทุกๆ รายการ บำรุงพุทธศาสนา 200 บาท นิพพานะปัจจโย โหตุ ลูกชายเทวดาบ่มาบ่เนาะ บ่
หอแก้ววัดบ้านเก่าบ่อนะครับ พระเดชพระคุณหลวงตา พร้อมกับคณะสงฆ์และญาติโยมนะครับ สร้างถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชานะครับ
ใส่บริการเลย <laughs> นี่เด้หมอนวดแม่บุญมีนี่แหละ น้องอะไรเนาะ เด็กหญิงอลิสรา ฮะ ทาดา ทาดา ร่วมบุญเนี่ย 100 บาท แล้วก็แม่ชีชวีวรรณ นามีด 100 บาท พ่อสำริด แม่สอน องค์อาจ พร้อมครอบครัว อุทิศให้พ่อแม่ปู่ย่าตายาย เจ้ากรรมนายเวร
อ๋อ ครับผม
100 บาท แม่ชีอิหยังก่อนนะ เห็นไหม แม่ชีอิแปง ปทุมทิพย์เนี่ย 100 บาท แม่ชีพรทิพย์ หอระพิง 100 บาท แม่ชีบุญมา ธุระหาย ก็ 100 บาท แม่ชีกมลลักษณ์ พุทธขิง ทำบุญเนื่องในวันขึ้นปีใหม่ อุทิศให้พ่อบุญชู พุทธขิง เจ้ากรรมนายเวร 220 บาท อนุโมทนาสาธุ นิพพานะปัจจโย โหตุ แม่ชีอรไทย เผ่าวัฒนวราภรณ์ ก็ 100 บาท นอกจากนั้นก็นางสาวพรจรัสลักษณ์ โนรีรัตน์ พร้อมครอบครัวเนี่ย อุทิศให้ญาติๆ ที่ล่วงลับไป เจ้ากรรมนายเวรบำรุงพุทธศาสนา 100 บาท นิพพานะปัจจโย โหตุ เอา ญาติโยมก็สิพร้อมเนาะ บัดนี้เนาะ เพื่อจะได้ตั้งจิตตั้งใจ อธิษฐานจิตอธิษฐานใจ ยกใส่เกล้าเท้าใส่หัว บูชาพระรัตนตรัยถวายแด่พระสงฆ์หมู่ใหญ่ เอา ตั้งใจเด้อ บัดนี้ไหว้พระพร้อมกันเนาะ เอา ไหว้พระ ตั้งจิตอธิษฐาน ทำบุญตักบาตรปีใหม่ ทำบุญรับโชคสิ่งดีงามให้เข้ามาในชีวิต แม่ชีละเอียด ศรีโม 100 บาท นิพพานะปัจจโย โหตุ เอา ไหว้พระพร้อมกันเด้อ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ หันทะ มะยัง พุทธัสสะ ภะคะวะโต ปุพพภาคะนะมะการัง กะโรมะเส นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สุทินนัง วะตะเม ทานัง ทานังเม ปะริสุทธัง นิพพานัง ปะระมัง สุขัง นิพพานะปัจจโย โหตุ ก็ด้วยผลแห่งทานนี้ ความเป็นผู้ยากจนเข็ญใจ ไร้ทรัพย์อับปัญญา อย่าได้บังเกิดมี แก่ข้าพเจ้าเลย คำว่าไม่มี คำว่าขาดเขิน คำว่าบกพร่อง อย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ในภพน้อยและภพใหญ่เลย เรายินดีในทาน การให้สิ่งของ ขอจงให้สำเร็จ ซึ่งอาสวักขัย สิ้นไปแห่งเครื่องดองสันดาน นิพพานะปัจจโย โหตุ สาธุ เอา ใส่บาตรเนาะ ใส่บาตรเนาะ เด้อบาดนี้เด้อ พระคุณหลวงตา เพิ่นสิได้เมตตานำพาคณะสงฆ์ออกรับบิณฑบาตจากสายทานศรัทธาญาติโยม ผู้มีบุญมีกุศล มีจิตใจเลื่อมใสในคุณของพระรัตนตรัย ทุกท่านทุกคนเริ่มแถวจาก
เดี๋ยวเบิ่งนาฬิกาก่อน
ถาวร
6 โมง 55 นาทีครับ
วิหาร มณฑลพระประธานมาตามลำดับเด้อ เพราะฉะนั้นพี่น้องญาติโยม ผู้เดินทางมาฮอดมาถึงแล้วก็ตั้งจิตตั้งใจใส่บาตร โอกาสที่เฮาเดินทางมาหาพ่อหาแม่ มาพบปะสังสรรค์พ้อหน้าครอบครัว เทศกาล
มีแต่สิไอติ ห้ามไอ ห้ามไอ
อนุโมทนาคุณโยมวนิดา ปาวลี
หันหน้ามามองกล้องให้หน่อยเด้อ หนึ่ง สอง สาม ยิ้ม
500 บาท
ขอบคุณมากๆ นะครับ เทพบุตรนะครับ จะได้ใส่บาตรก่อนนะครับ ส่วนเทพธิดาจะได้ใส่บาตรทีหลังนะครับ
สมความปรารถนาทุกสิ่งทุกประการเด้อ
ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ พระเดชพระคุณหลวงตานะครับ นำพาลูกศิษย์ลูกหานะครับ ออกรับบิณฑบาตในวันขึ้นปีใหม่นะครับ ต้อนรับปีใหม่ๆ นะครับ วันที่ 1 มกราคม 2567 นะครับนี่ เด้อ พระอาจารย์มหาวงเดือน กตปุญโญนะครับ นำพาคณะสงฆ์จากวัดบ่อชะเนงนะครับ <laughs> นะครับ กำลังย้ายทิศใหม่นะครับนี่ ขอโทษขออภัยนะครับ
เพื่อรับไทยธรรมไทยทาน บำรุงบวรพุทธศาสนา เอ่ยนามก็ดี บ่ได้เอ่ยนามก็ดีทั้งเบิดนั่นล่ะ
นะครับ
ทำด้วยจิตด้วยใจ เป็นบุญเป็นอานิสงส์แก่ตัวเฮาเอง เป็นประโยชน์แก่พุทธศาสนาสืบต่อไป แม่สมหมาย ปาวลี ของครอบครัว นอกจากคุณโยมวนิดาลูกสาวเฮ็ดบุญแล้วก็ยังบ่อิ่มในบุญ เพิ่มเติมเติมบุญอีกให้ 100 บาท นิพพานะปัจจโย โหตุ คุณแม่วันดี ประสานศรี จากบ้านนา คุณพ่อ
นะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ ญาติโยมมาทำบุญใส่บาตรนะครับ ที่วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ต้อนรับปีใหม่ขอให้โชคลาภร่ำรวย ร่ำรวย สุขภาพแข็งแรง แข็งแรงเด้อนะครับ พลิกไปพลิกมาหลายรอบนะครับ โยมก็เลยงงนะครับ <laughs> เด้อนะครับนี่ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ พลิกไปพลิกมาหลายรอบนะครับนี่ เหมือนปิ้งปลาเลยนะครับนี่ เด้อ
นอกจากนั้นก็อนุโมทนาร้อยตำรวจโทธนันวัฒน์ เอียงสอนหน่อย เดี๋ยวกัน
นั่งเล่น
คุณครู
พระอาจารย์สมุทัยนะครับ ต้องการให้เปลี่ยนทางใหม่นะครับ แต่พระเดชพระคุณหลวงตาบอกว่าทางเดิมนะครับ ที่เคยบิณฑบาตให้หันหน้าเข้าหาพระพุทธเจ้านะครับ พระพุทธปฏิมากรนะครับ เด้อนะครับ
ทุกอย่างทุกรายการนี่ 300 บาท นอกจากนั้นแม่ชีสรวยโพธิ์ละหงพร้อมลูกหลาน
พ่อใหญ่สวัสดิ์นะครับ พ่อใหญ่ปาลมนะครับ โยมอุปถัมภ์ค้ำชูนะ ตลอดถึงนะครับ ญาติโยมที่มาทำบุญประจำประจำนี่นะครับ ได้สิทธิพิเศษนะครับ ใส่บาตรก่อนนะครับ เด้อ เมื่อคืนนี้นะครับ พระเดชพระคุณหลวงตาก็เมตตาให้ธรรมะนะครับ จากนั้นนะครับ หลวงปู่พระมหาประกอบสัมปโยโคนะครับ ราชทินนามใหม่นะครับ พระครูสุนทรนะครับ สุตตานุกูลนะครับ ยังไม่คุ้นนะครับ ก็เลยกลัวจะผิดนะครับ ราชทินนามใหม่นะครับ นำพาคณะสงฆ์นะครับ สวดมนต์ข้ามปีนะครับ จนถึง 6 ทุ่มกว่าๆ นะครับ ประมาณ 6 ทุ่ม 10 กว่านาทีนะครับ เด้อ นะครับ โชคดีอากาศไม่หนาวนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับนี่ ญาติโยมมาทำบุญใส่บาตร <laughs> ต้องมองด้านหลังนิดนึงนะครับ กลัวจะชนนะครับ โยมพ่อชัยนะครับ มาทำหน้าที่ถ่ายบาตรให้พระเดชพระคุณหลวงตานะครับ โชเฟอร์นะครับ เด้อ ต้นสายอยู่นี่แต่ปลายสายอยู่ไกลๆ โน่นนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ เป็นภาพประวัติศาสตร์ ครั้งหนึ่งที่วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ ปีใหม่วันแรกนะครับ วันที่ 1 มกราคม 2567 วันแรกนะครับ ญาติโยมมาทำบุญที่วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณนะครับ พระราชปรีชาญาณมุนีนะครับ ได้วางกำหนดการวางหลักไว้นะครับ ช่วงวันปีใหม่ให้มาบิณฑบาตที่วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ กับผมอาตมาภาพก็จำไม่ได้หมดเท่าไหร่นะครับ พระเดชพระคุณท่านจะวางไว้เป็นช่วงนะครับ วัดบ้านเก่าบ่อก็จะไปร่วมกับวัดบ่อชะเนงนะครับ วัดบ่อชะเนงก็จะมาร่วมกับวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ มีกิจกรรมร่วมกันนะครับ พระเดชพระคุณท่านแบ่งให้นะครับ จัดการให้นะครับ จัดสรรให้นะครับนี่ เด้อ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ ญาติโยมผู้อุปถัมภ์ค้ำชูวัดวาพระศาสนานะครับ วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ พร้อมจิตพร้อมใจมาร่วมทำบุญใส่บาตรเช้าๆ วันนี้นะครับ ต้อนรับปีใหม่ส่งท้ายปีเก่านะครับ หลังจากเมื่อคืนมีสวดมนต์ข้ามปีนะครับ
มาบวชแทนพ่อเด้อ เก่ง เก่ง พระนันทชาติ มัทธมุตโต ทำบุญเนื่องในวัน
โยมเยอะเป็นพิเศษ หนูน้อยนะครับ ใส่บาตรนะครับ
ทุกอย่างทุกรายการ 500 บาท
อากาศพอดีนะครับ ไม่หนาวนะครับ เด้อ วัดบ้านเก่าบ่อ อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ เป็นถิ่นฐานบ้านเกิดของหลวงปู่ขาว อนาลโย วัดถ้ำกองเพลนะครับ หลวงปู่ท่านนะครับ มีปัญหากับครอบครัวนะครับ แล้วก็ออกบวชนะครับ ไปประพฤติปฏิบัติธรรมกับหลวงปู่มั่นนะครับ จนได้ธรรมะเต็มจิตเต็มใจแล้วก็ย้อนกลับมานะครับ จำพรรษาที่อุโบสถเก่านะครับ ของวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ ตรงอุโบสถการเปรียญปัจจุบันนี้นะครับ แต่ว่าเป็นหลังเก่านะครับ แต่ว่าฐานโบสถ์เป็นฐานโบสถ์เก่านะครับ เด้อ จากนั้นก็นำพาหลวงปู่มั่นหลวงปู่ฝั้นนะครับ มาเผยแผ่ธรรมะที่วัดบ้านเก่าบ่อนี้นะครับ พระเดชพระคุณหลวงตานะครับ มาจำพรรษาอยู่ที่นี่นะครับ ออกจากวัดบ่อชะเนงนะครับ หลังจากมาศึกษาเล่าเรียนนะครับ บวชที่บ้านหาดแพงนะครับ อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนมนะครับ จากนั้นมาศึกษาเล่าเรียนที่วัดบ่อชะเนงนะครับ ไปปฏิบัติธรรมกับหลวงพ่อใหญ่วัดพิโสภารามนะครับ เนื่องจากตอนอยู่ที่บ่อชะเนงนะครับ พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณให้ทำหน้าที่นะครับ ดูแลงานปกครองต่างๆ นะครับ อันค่อนข้างจะยากนะครับนี่ ใครเป็นพี่ใครเป็นน้องล่ะนี่ หือ นะครับ ผมจุกน้อยนะครับนี่
คุณพ่อสฤษดิ์แล้วก็คุณ
นางฟ้าตัวน้อยนะครับนี่
สุภาทิพย์ ขมทอง บำรุงพุทธศาสนา ทุกอย่างทุกรายการเนี่ย 200 บาท บุญนี้บ่มีไผปันแจก มันบ่แหกออกได้ คือไม้ผ่ากลาง ก็จะเฮากินข้าว เฮากินมันจั่งอิ่ม มันบ่ไปอิ่ม
พระเดชพระคุณหลวงตานะครับ สมัยก่อนเป็นพระหนุ่มนะครับ มาจากบ้านหาดแพงนะครับ นครพนมนู้นนะครับ มาศึกษาเล่าเรียนที่วัดบ่อชะเนงนะครับ พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณนะครับ ก็มอบภาระให้ดูแลพระภิกษุสงฆ์นะครับ ฝ่ายการศึกษานะครับ งานปกครองนะครับ แต่ว่าด้วยงานปกครองนะครับ บางคนบางรูปก็ปกครองง่ายนะครับ บางรูปบางท่านก็ปกครองยากนะครับ ก็เลยนะครับ เบื่องานปกครองนะครับ แสวงหาที่ปฏิบัติธรรมนะครับ ไปปรารภให้หลวงปู่ทานะครับ วัดเทพมงคลได้ยินได้ฟังนะครับ อยากปฏิบัติธรรม หลวงปู่ทาวัดเทพมงคลก็เลยบอกว่า โอ้ย ถ้าจะปฏิบัติธรรมกรรมฐานมันจะยากอะไรนะครับ หลวงพ่อบ้านแก้งนะครับ เมื่อก่อนเป็นพระครูวิสารเขมคุณนะครับ สอนจนถึงอภิญญานะครับ พระเดชพระคุณหลวงตา ท่านบอกว่าได้ยินเพียงเท่านี้นะครับ แต่ว่ามันก้องอยู่ในจิตในใจตลอดมานะครับ เด้อ จากนั้นก็ขออนุญาตนะครับ พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณนะครับ พระราชปรีชาญาณมุนี และก็เดินทางไปปฏิบัติธรรมกรรมฐานนะครับ ที่วัดพิโสภาราม เป็นเวลา 6 ปีด้วยกันนะครับ นำพาเอาหลวงปู่พระมหาประกอบสัมปโยโคนะครับ พระอาจารย์พระครูวิจิตรสุตตาธิคุณนะครับ พระอาจารย์พระครูวิวิทย์อรัญญธรรมนะครับ ลูกศิษย์ชั้นผู้ใหญ่นี่นะครับ เดินทางไปปฏิบัติธรรมกรรมฐาน กับพระเดชพระคุณหลวงพ่อใหญ่วัดพิโสภารามนะครับ พระราชปริยัตยากรนะครับ สถานที่ตรงริมห้วยนะครับ ริมห้วยท้ายๆ วัดพิโสภารามนู่นนะครับ พระเดชพระคุณหลวงตาพร้อมด้วยลูกศิษย์ลูกหานะครับ ไปปฏิบัติธรรมอยู่ที่โน่นนะครับ ก็ผมอาตมาภาพก็ไม่ทันนะครับ แต่ว่าได้ยินครูบาอาจารย์ท่านเล่าให้ฟังนะครับ เด้อ
คันใส่ 60 70 ก็เหลือแค่ 30
เอ๊ะ ผู้ใดก็เสียงดีแท้เนาะ ฮะ
ก็แสดงว่าเหลือ 20 บาทเด้อ
เป็นญาติหมอลำหรือเปล่าครับเนี่ย
ผู้ใดใส่ไปเก้า
เป็นญาติหมอลำหรือเปล่านี่ เสียงดีจังเลยเนี่ย หือ
บ่แม่นเฮา
ชื่ออะไรครับเนี่ย
แต่ว่าเฮา
น้องมิเชล น้องมิเชล ถ้าออกกล้องนี่ไม่ร้องนะนี่เนาะ
หมอไก่ปากแห่งความตายเป็นทุกขณะ
นะครับ น้องมิเชลนะครับนี่ กำลังจะร้องไห้เป็นภาษาอังกฤษแล้วนะครับนี่
ล่วงเลยไป 2,567 ปี ทุก 100 ปี
ถ่ายแล้วบ่คลิปเรียว
อายุขัยของมนุษย์ที่
เจ้าของคลิปเรียว 100 ล้านนะครับนี่
ยุคของพระพุทธเจ้านามว่าสมณโคดมของเฮามาตรัสรู้เป็น
เอา
อายุขัยของ
นะครับ รอนานบ่นี่หือ
ซึ่งน้อยที่สุดในภัทรกัปนี่ คันกกุสันโธนี่ 80,000 ปี โกนาคมโนนี่ 40,000 ปี
ชื่ออะไรครับเนี่ย
พุทธเจ้านามว่ากัสสโปนี่ 20,000
โบสีฟ้านี่ชื่ออะไรครับเนี่ย
แต่ว่ามาสมณะโคดมโคตโมเนี่ย เหลืออยู่ 100 ปีเนาะ แตกต่างกันคักบ่ ทุก 100 ปีผ่านไปอายุ
มองกล้องหน่อยครับ ชื่ออะไรครับเนี่ย
จูนี่ น้องจูนี่จ้า
น้องจูนี่กี่ขวบแล้วเนี่ย
ขวบ 2
2 ขวบนะครับ นี่กำลังน่ารักเลยนะครับนี่
7 ปีก็แสดงว่า 2500 เอา 25 ไปลบ 100 เหลืออยู่
เอามาแทรกลงมา
รอบสองเลยนะ เพราะฉะนั้นอายุขัยหนึ่งกัปของคนเฮาในยุคนี้ 75 ปีเด้อ ตั้ง 75 ไว้ แล้วก็เอาอายุของเฮาตั้งไว้ คันยังน้อยยังหนุ่มอยู่ 5 ปี 10 ปีก็อาจสิเหลืออยู่ 60 กว่าปี คันผู้ใด 40 นี่ไกลเคิ่งแล้วเด้ คัน 40 ไกลเคิ่งแล้ว คันผู้ 50 60 ก็เหลืออยู่ 10 กว่าปี วันเวลาที่เฮาสิอยู่บนโลก จั่งว่าเพิ่นว่า 30,000
หนูน้อยเสื้อแดงนะครับ
หมายถึงว่านะ 30,000 กว่าวัน ขออภัย 30,000 กว่าวัน คือเอา 365 ซึ่ง 1 ปีมี 365 วัน 366 วัน โดย
เซาถ่ายหรือว่าคลิป
เอา 365
ยังอยู่ติ
ไปคูณ 100 ได้ 30,000
เจ้าของคลิปเรียวชื่อดังนะครับ
แต่ว่ามันบ่ฮอด 100 ที่เราก็ลดลงมาตามส่วนบัด 75 ปีก็สิเหลืออยู่ประมาณ 30,000 จังซี้แหละ
ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ พระเดชพระคุณหลวงตาออกรับบิณฑบาตจากญาติโยมนะครับ ผู้อุปถัมภ์ค้ำชูวัดวาพระศาสนานะครับ วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ ออกบิณฑบาตในวันต้อนรับปีใหม่นะครับ วันที่ 1 มกรา 2567 นะครับ ต้นสายอยู่นี่นะครับ แต่ปลายสายอยู่ไกลๆ โน่นนะครับ คณะสงฆ์นะครับ นี่นะครับนี่ ญาติโยมนะครับ มาทุกสารทิศนะครับ ตั้งอกตั้งใจมาทำบุญใส่บาตรนะครับ รับบุญใหม่ๆ นะครับ ในวันต้อนรับปีใหม่นะครับ วันที่ 1 มกราคม 2567 นะครับ นี่
สามารถล่วงรู้ได้เลย
เด้อนะครับ
ประการที่สอง พยาธิ นี่เฮาสิเจ็บป่วยด้วยโรคอีหยัง ก็บ่สามารถสิบอกได้ เป็นโรคเบาหวาน โรคความดัน
โยมเยอะนะครับ ปกติจะถ่ายวิดีโอประมาณ 20 นาทีนะ แต่วันนี้ล่วงเลยมา 23 นาทีแล้วนะครับ ถือว่าโยมเยอะเป็นพิเศษนะครับนี่
ร่างกายเป็นรังแห่งโรค เพราะฉะนั้นก็ต้องเตรียมใจไว้ บ่มื้อใดก็
ย่างไปเบิ่งผลงานแล้วบ่นี่
โรคภัยมันก็สิเกิดขึ้น โรค
โอ้ ขอโทษขออภัยนะครับ
ความเครียดแฮง เฮ็ดให้บริเวณนั้น
นะครับ
ผิดปกติ มัน
ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ ญาติโยมที่มาทำบุญใส่บาตรที่วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ
ในความเครียดแฮง เครียดแฮง ร่างกายเฮ็ดให้เป็นทุกข์ บ่อยู่ดีสำบาย
แดดส่องตาแล้วนะครับ มาถึงตรงนี้นะครับ
คือกาลเวลา กาลเวลา เฮาสิถึงแก่ความตายมื้อใด เช้าสาย
นะครับ ค่อนข้างจะติดพอสมควรนะครับ ผู้ทำหน้าที่ถ่ายบาตรนะครับ โยมพ่อชัยนะครับ เด้อ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ ญาติโยมที่มาทำบุญใส่บาตรที่วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ วันต้อนรับปีใหม่นะครับนี่นะครับ คงจะเป็นภาพประวัติศาสตร์นะครับ ที่ญาติโยมเยอะขนาดนี้นะครับ
เมาแล้วบ่ขับ หรือว่าง่วงก็บ่ขับ
บ้านโศกท่าวังหินบ่นี่ฮึ มันนำกันจักคนนี่ บ้านโศกสว่างเนาะ มานำกันสี่คน โอ้ นะครับ ถึงทางโค้งแล้วนะครับเนี่ย นะครับ ต้นสายอยู่ตรงนี้นะ แต่ปลายสายอยู่ไกลๆ โน่นนะครับนี่ แต่ว่ามันมีกล้องตัวเดียวนะครับ ก็เลยได้ภาพมุมเดียวนะ ขอโทษขออภัยนะครับ ผู้อยู่ไกลๆ นะครับ
แต่คันเอาคืนบ่ได้ที่ละมันสิมาโอ้อาวนำหลังว่าสะลือ บ่กินสะลือ